ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ เดี๋ยวจะพาแม่ครัวไปจ่ายตลาดที่ กุดเรือคำไปทุกคน บริการเราพอเนาะ
แล้วรถอีช้ายังไง
ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ FC นะพาสบมาซื้อผักบุ้ง จ้าจ้า จ้า พอดีเจอผักบุ้งนะคะผักบุ้งแก้วนะ พอเช้ามานี่ก็ตลาดก็จะวายแล้วนะคะ FC นี่ค่ะเป็นตลาด กุดเรือคำนะ โอ้มาทานผักพอดีเลย มาทานผักพอดีเลยโอ้
โอ้ผักอันนั้น แต่แซ่บแต่บ้านในบ้าน จะเอาเท่าไหร่ บักกระทง
ปลาทูก็มี
ปลาทูก็มี
เพราะว่าแกกำลังจะเก็บกลับพอดีเลยเนาะ
นี่20จ้ะ3 50จ้ะ
พริกเพิกอะไรก็มี
ผักก็ค่อยจะโอนผัก หมดแล้ว
ผักบุ้งได้แล้วนะต่อไปตามหาถั่วงอก
มีไม่มี ตามหา
วันนี้น่าจะเป็นออเดอร์ FC เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะ นะ
นานๆเรา
<coughs> ก็ทานกันทั้งวังปู่นะฮะจ้ะ
จะคุยกันทั้งวังปู ก็หัวได้อยู่บ่คะ
เนี่ยมีเหลืองก็มีนะ
หมดตลาด มันมีอยู่ โอ้ ราคาตลาดเลย
พริกนี้
หอม พริกในตะกร้าเราก็คือเยอะอยู่แต่ถุงเท่าเลยนี่นะ
35
เอาบ่
มีเขามีงาคั่วขายเลยยะ
เหรอ
ทันสมัย
อันนี้ถุงละ20เอาแบบนี้หรือเอาแบบนี้
ยังไม่รู้เลยไม่ได้เข้าครัวเลยวันนี้
อ่ะเอาก็เอาแบบนี้
สำรวจครัวแล้วยัง
เพราะว่า
ยัง
มีอะไรขาดเหลือ
ไม่เข้าครัวเลย
อันนี้มันหมด
ป้าบอกว่า
<laughs>
แต่คือไม่มีสุขาไปเลยล่ะ
อืม เออ เอา
เอาที่บอกไปให้บ้านอันนี้เอาแบบเลย ก็หอมอยู่หอม
ซื้อไปจุ่มนี้หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว เอาเยอะไหม
ต้นหอมเมื่อกี้ค่ะ นี่ของไปก๋วยเตี๋ยว
เอารู้แต่มันไม่ได้เยอะนะ อยู่ของเจ้า
นะ วันนี้นะ ออเดอร์ ผู้ใหญ่ใจดีนะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ กินทั้งบางปู่
โอ้แล้วเบิร์ดแล้วหนูหาเอา ต้นหอม
เอาอีกเท่านึง แอนเอาผักบุ้ง
ตราเด็กสมบูรณ์ <laughs> ผักบุ้งตราเด็กสมบูรณ์
แอนไปกินเฉาก๊วยด้วยนะที่เย็น
เออ ไม่ต้องบอกหรอก ไปกินแน่นอน
เพราะว่ามันเฉาก๊วยนี่เขาทำจากอะไร
ต้นมันเป็นต้นเฉาก๊วย
แบบ
ก็ยังไม่รู้เลยว่าเฉาก๊วยเขาทำจากอะไร
ถ้าย่าพิมพ์ไปที่ YouTube ป้าบอกว่า เฉาก๊วยชากังลาว
อ๋อเขาจะบอกเราเลยใช่ไหม
มันเป็นเฉาก๊วยที่โด่งดัง
อ๋อ
มาก ออกทีวีออกอะไรเงี้ย คนนิยมทานเยอะ
จ้ะ
แล้วเนื้อเฉาก๊วยมันอร่อย
แต่ว่าอร่อยแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมันทำเป็นยังไงทำไมมันเป็นต้นไม้ทำไมมันเป็นวุ้นได้
เออ เอา
เออ
ต้องลองดูวิธีการทำ
เท่าไหร่คะ
มันเจ็บอยู่
ป้าที่บ้านก็นำเฉาก๊วยมานะคะ มาฝากเนาะ นะ
ฝากคนที่นา
อันนี้ซื้อมาจากกรุงเทพบ่
เฉาก๊วยอะ
เออ
โรงงานเลยค่ะ
ซื้อมาจากโรงงานเลย
เพราะว่า ป้าที่บ้านไปเชียงใหม่กับลูกสาว
โอ
ขากลับก็เลยมันผ่านกำแพงเพชร
้ เออ
ทางเหนือใช่ไหม
จ้ะ
แล้วกำแพงเพชรป้าที่บ้านก็รู้อยู่ว่าโรงงานเฉาก๊วยมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ แต่แรกป้าไม่ได้คิดสมองว่าจะมาฝากอะไรหรอก
จ้ะ
ลูกสาวบอกว่า ป้อยมาทำไมทางนี้หลงหรือจะไปซื้อเฉาก๊วยไปฝากคนแถวบ้านเออเออเออไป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 ก็เลย
เออ
ซื้อมาฝากที่นา
เอาเงินละที่มาอีก
แต่ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะ เออ นะคะ ราคานะ
อย่าลืมนะคะหอมกะทิหอมอย่าลืมนะ
อ่ะ <laughs> เอาไปให้หมดนะ <laughs> แม่ค้าบอกเอาไปให้หมดนะอย่าให้ต้องตามเอาไปให้นะ
มาซื้อทีไรลืมทุกทีเนาะร้านนี้
<laughs>
แต่ยังไม่ทันไป
อ่ะ
เอาไปตามหาถั่วงอก
อ่ะตาม ล่าหาถั่วงอก
มันไม่มีแล้วมั้งถั่วงอก
ถั่วงอกไม่มีถั่วงอกจากโรงงานเสียไป600 กิโล
โอ้
ขาดบ่
<coughs>
ไม่ได้ก็เราก็ไป
เอาผักบุ้งนี่แหละ
ผักบุ้งนี่
ถ้าไม่มีถั่วงอกก็ใส่กินผักอย่างอื่นไป
ผักบุ้งที่แอนหอมเนี่ย
เออ นะก็ใช้ผักกิน ถ้าไม่มีถั่วงอก
มีถั่วงอกไหมคะ ไม่มีนะคะ
ไม่มีถั่วงอกนะคะ
กลับแล้วนะ
เนี่ยผักเปิ่นก็มีขาย ไป
มา
จ้ะตาบอกว่าถ้าสั่งมาเยอะมันจะเสียเนาะตาเนาะ
มันเหลือ
มันเหลือนะฮะมันก็
ไม่
จ้ะ ไป มาส่งป้าที่บ้านเอารถมอเตอร์ไซค์
ส่งป้าที่บ้านเอารถมอเตอร์ไซค์
ใช่ ไปเลยก็ตามก้นเลย
ไป
ป้าที่บ้านมา
เดี๋ยวเตียตามมา
ฮะ
เดี๋ยวแกขี่มา นี่นะคะก็มาร้านเสียบอยนะคะ เพราะว่าซื้อหมูเนาะนะไปทำเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวนะฮะก๋วยเตี๋ยวนะคะวันนี้ จ้ะ
ดูที่เขาไก่
ก็ถนนนะคะก็ตรงนี้ก็กำลังปรับปรุงถนนเนาะเพราะว่าเขาจะเป็นถนนมีสี่แยกไฟแดงนะคะสี่แยกไฟแดงเนาะนะตอนนี้ก็ความเจริญก็กำลังมาแล้วเพราะว่าไฟเฟิงนี้เขาเดินนะฮะเดินตามหมู่บ้านนะตามในหมู่บ้านเนาะนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีไฟมีอะไรตรงนู้นนะคะเขาใส่ไฟ นะความเจริญก็ไกลจะเข้ามาเนาะเนี่ยตรงนี้ค่ะ <laughs> เสือตกใจมาถึงหายไปไหนกันหมด เนี่ย มาถึงแล้วค่ะ พอดีแวะไปให้ไปเอา ไปส่งป้าที่บ้านเอารถมอเตอร์ไซค์ด้วย ตอนนี้ก็มาถึงแล้วขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ FC นะคะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ นะ YouTube ที่วังปูนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ